รหัส 2.6.01 ข้อ 108 มีคะแนน 2 คะแนน Sie haben einen 3 Jahre alten PKW gekauft und möchten diesen privat nutzen. Die Hauptuntersuchung ist neu. Welche Frist gilt für die nächste Hauptuntersuchung? ยาวใช่ไหม เดี๋ยวมาแปลไปพร้อมกันนะคะ บรรทัดแรกก่อน Sie haben einen 3 Jahre alten PKW gekauft แปลว่า คุณได้ซื้อรถนะคะ gekauft คือซื้อมาแล้วนะคะ einen 3 Jahre alten PKW รถคันนั้นน่ะมีอายุมาแล้ว 3 ปี คือได้จดทะเบียนวิ่งมาแล้ว 3 ปี Und möchten diesen privat nutzen และคุณต้องการใช้รถคันนี้ ส่วนตัวนะคะ คือใช้ในบ้านปกติ privat nutzen ใช้แบบส่วนตัว ไม่ได้ใช้ทำธุรกิจ Die Hauptuntersuchung ist neu รถคันนี้เพิ่งจะผ่านการตรวจสภาพมา Die Hauptuntersuchung ก็คือ TÜV นั่นเองนะคะ ได้ TÜV มา ist neu ใหม่เลยนะ Welche Frist gilt für die nächste Hauptuntersuchung? แล้วเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องไปตรวจสภาพรถอีกครั้ง สรุปก็คือตอนนี้คุณได้ซื้อรถยนต์ส่วนบุคคลมาแล้ว และรถคันนี้อายุ 3 ปี เพิ่งจะผ่านการตรวจสภาพมาสดๆเลย ครั้งต่อไปเมื่อไหร่ล่ะที่คุณจะต้องเอารถคันนี้ไปตรวจสภาพอีกครั้ง จำที่ผึ้งทำคลิปให้ฟังได้ใช่ไหมคะ โอเค คำตอบเขาเกริ่นมาให้ว่า Antwort นะ Die Frist beträgt จุดจุดจุด Monat นะคะ คือเขาให้ตอบเป็น Monat นะ กี่เดือน ให้เวลาคิด 3 วินาที ได้คำตอบแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ 24 เดือน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเราซื้อรถมาใหม่ และรถคันนี้มีอายุ 3 ปีแล้ว เพิ่งจะได้ TÜV มาสดๆเลย ครั้งต่อไปก็จะต้องเป็นภายใน 2 ปีนะคะ หรือ 24 เดือน กลับกัน ถ้ารถของเราที่มีอยู่ณตอนนี้อายุได้ 3 ปีแล้วหลังจากที่ออกมาจากศูนย์นะคะ หลัง 3 ปีเราก็จะต้องเอาไปตรวจ 1 ครั้ง และครั้งต่อไปคือทุกๆ 2 ปี โอเคค่ะ 2 ปีหรือ 24 เดือนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง